เนี่ยนะ ย้ำไปไททานิก เขาบอกว่าต้องใส่นี่นะ ตอนนี้เรากำลังลงเรือลำเล็กก่อนแล้วไป
เฮ้ย
ไปไม่เป็นไรไปไป
Này bắt lái để bắt lái có gì bắt lái nhé.
ตอนนี้เราก็จะพานักบอลไปเที่ยวกันนะอันนี้ที่เราเนี่ยถึงนะแต่ว่าเราไปดีเจเยอะนะทำทำก็ตับแล้ว
Áo
ดีเจ
Áo Zelensky.
เดี๋ยวจะไปขึ้นเรือลำใหญ่กัน ตรงโน้นเนี่ยเดี๋ยวได้เห็นภูเขานะ Em đi bao lâu à? Đi đi tàu lớn mà bao lâu?
Em đi bao lâu ạ?
Đi đi tàu tàu tàu
Đi thế này khoảng tầm mười phút ạ.
Mười phút hả? Tàu lớn không đi vào đây được à?
Dạ vâng.
นี่คือ อันนี้ฮาลองเบย์นะฮะเดี๋ยวจะพาครอบครัวมาเที่ยว เดี๋ยววันนี้มา survey ก่อน เราจะขึ้น เรือเล็กเนี่ยไปขึ้นเรือใหญ่ประมาณสักสิบนาที เรือที่จอด สวยมากเลยนะที่ทุกคนบอกว่า ฮาลองเบย์เนี่ยเป็น สถานที่ที่ขึ้นชื่อของเวียดนาม มาอยู่นี่ประมาณห้าหกปีแล้ว เจ็ดปีแปดปีแล้วยังไม่เคยมาที่นี่เลยนี่ครั้งแรก ข้างหลังนะบรรยากาศภูเขาสวยมาก นะ อาจารย์มาตรงนี้ได้นะเออจับนี้ได้ไม่เป็นไรหรอกเออจับได้ นะบรรยากาศข้างหลังสวยจังสวย
ให้ผ่านตรงนี้ไปนิดนึง
นะใช่ไหม ตอนตอนนี้ สี่โมงครึ่งนะอากาศกำลังดีแล้วก็พระอาทิตย์กำลังตกดิน Tàu đi trái đi phải giống giống này xe không?
Ờ, như ô tô anh ạ.
Hả?
Như ô tô.
Bằng ô tô đúng không? À, à giống nhau đúng không?
Vâng.
Đi phải.
Bây giờ thầy đi du lịch gì chưa? Sắp. Rồi. Mấy gì hả? Mấy đến rồi.
Ừ, cái gì vậy?
Giống giống mày Titanic hả? Titanic khi nào khi nào nghỉ sang xã ăn đi.
À, có
Rồi.
Cái tàu đó là năm mươi phòng. Tàu, tàu mình ở là hai mươi bảy phòng.
À, ba đội
Không, mình ăn là ăn tàu mình.
Không bắt
Cái này là họp báo thôi.
Meeting thôi.
Meeting thôi. Còn ăn là ăn
bảy giờ, bảy giờ
ăn là bảy giờ ăn tàu mình.
Tại sao anh có ba đồi đất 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 đất
Đó, rồi xíu nữa có hát nữa.
Có
Có có mười mấy người, có mười mấy người bên này.
Có ăn ở đây.
Có ăn ở đây.
Ăn đây. Một tàu ba đội luôn hả?
Dạ không ạ, chỉ có một tàu là một là một đội ạ.
Ờ, một đội hả? Ờ, một tàu một đội hả? Ôi trời ơi.
Lại em nhận thì có ba đội tất cả.
Ba đội tất cả luôn.
Còn một đội thì đi luôn Marina Grand, một đội thì đi lên Monterey đó.
À, Rarikuna, Rarikina Grand. À,นี่นะลำนี้ของฮองอัญญาลายนะครับ
Và một đội có một đội ba đội tiếp theo đúng không ạ? Tiếp theo đi Indochina.
Bên kia, bên kia. À. นะฮองอัญญาลายจะอยู่ลำนี้นะ เรามีสามทีมที่มาร่วมก็คือเวียดเทลอยู่ตรงโน้นนะเวียดเทลอยู่ตรงโน้นแล้วก็ฮานอยแต่นี้ของฮองอัญญาลายนะครับ มีพนักงานต้อนรับเราอยู่นะ อ่าว้าว
Xin chào.
อ๋อ
Vô rồi.
Vô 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 vô. Đây làเนี่ย một đội một tàu นะหนึ่งทีมหนึ่งนะนะ อ่า À, tối nay tập tạ trên tập trên tàu nhé. Xin mời xin mời xin mời xin mời. Xin mời xin mời. Một đội một tàu nhá. Đi tham quan đâu?
โอ้นี่ข้างหลังนะฮะ เรากำลังนั่งเรือนะคืนนี้เราจะนอนที่บนเรือนี้นะครับหนึ่งคืน พรุ่งนี้ใครกลับไหฟองนะพาน้องๆนักฟุตบอลมานะต้องขอบคุณ ทีม เจ้าภาพนะไหฟองที่เชิญพวกเรามา เก็บตัวฝึกซ้อมนะครับข้างหลังนี้บรรยากาศสวยงามมากนะโบสถ์นะเขา โอ้นี่นะสามร้อยหกสิบองศาเลยนะเนี่ยโบสถ์นะ นี่นะ เขา
บรูคเฮาส์คอลเลจฟุตบอลอะคาเดมี่ โรงเรียนมัธยมฟุตบอลที่ดีที่สุดในประเทศอังกฤษ